สวัสดีครับ ศักดา เลิศพิพัฒน์วานิชนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมแล้วก็แพลตฟอร์มข้อมูลครับ ในคอร์สนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งาน Great Expectation นะครับ ซึ่งจะเป็น tool นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยในการตรวจสอบคุณภาพข้อมูลนะครับที่อยู่ใน pipeline ของเรานะครับ โดยนะครับตัวของ Great Expectation เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานร่วมกับ DBT นะครับดังนั้นเนี่ยท่านใดที่เรียน DBT มาแล้วก็สามารถที่จะมาต่อยอดนะครับโดยการใช้งาน Great Expectation ได้ลำดับต่อไปครับครับในคอร์สนี้นะครับก็จะมีมินิเวิร์กช็อปนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ลองติดตั้งนะครับตัวของ Great Expectation นะครับแล้วก็เรื่องของการเช็คนะครับคุณภาพข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าเวลาที่ใช้งานตัวของ Great Expectation แล้วเนี่ยมีลักษณะการใช้งานอย่างไรนะครับมันก็มีเงื่อนไขในการตรวจสอบข้อมูลอย่างไรบ้างครับ ในคอร์สนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเรียกว่าควบคุมนะครับคุณภาพข้อมูลนะครับไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของ Data Model ในช่วงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Data Model ที่อยู่ในช่วงของ Raw Zone นะครับหรือว่า Serving Zone นะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวของ Great Expectation เนี่ยครับมาควบคุมคุณภาพข้อมูลในแต่ละขั้นตอนกระบวนการทำงานของเราได้ครับ พื้นฐานนะครับที่ต้องการสำหรับการเรียนคอร์สนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็อาจจะต้องมีพื้นฐานทางด้านของวิศวกรรมข้อมูลนะครับก็คืออาจจะต้องมีการทำตั้งแต่ต้นจนจบในเรื่องของกระบวนการการทำวิศวกรรมข้อมูลมาก่อนครับรวมถึงการใช้งาน DBT เบื้องต้นนะครับเพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นการต่อยอดนะครับของการใช้งาน DBT มาอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้นะครับตัว DBT กับตัว Great Expectation เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับครับโดยเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้นะครับหลักๆนะครับที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยเนี่ยเราก็จะใช้ตัวของ DBT นะครับเป็นตัวแกนหลักนะครับแล้วก็จะมีตัวของที่เป็น Great Expectation นะครับมา on top อีกทีหนึ่งนะครับก็เรียกว่ามาเสริมนะครับการทำงานของตัว DBT นะครับให้เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของการติดตั้งนะครับทุกท่านก็ถ้าใครใช้ Linux หรือว่าใช้ Mac นะครับหรือว่าแม้แต่ Windows นะครับก็จะสามารถลงนะครับที่เครื่องตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะไปลงที่เครื่อง EC2 นะครับหรือว่าจะเป็นคลาวด์เจ้าอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ทุกท่านสะดวกนะครับถ้ามีประสบการณ์การใช้งานเจ้าอื่นมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น AWS นะครับเราก็จะใช้เครื่อง EC2 นะครับที่ค่อนข้างเล็กนะครับไม่ได้ใช้เครื่องที่ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังมีช่วงที่เป็นโปรโมชั่นนะครับของ AWS อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ฟรีนะครับหรือว่าถ้าหมดช่วงโปรโมชั่นไปแล้วนะครับก็อาจจะเสียเงินแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับในการที่จะเริ่มทำเวิร์กช็อปนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าทุกท่านเนี่ยสนใจแล้วก็พร้อมที่จะเรียนแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยครับผม